ไปครับ nitro ไป จังหวะนี้ จังหวะนี้แซง เอ้ย ชนะเว้ย โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Big Rig Racing นะครับหรือว่าเกมแข่ง drag รถพ่วงหัวลากนั่นเองนะครับผมซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยผมได้เล่นไปแล้วนะครับหนึ่งคลิปนะครับผมก็คือผมไปแข่งคลาสหนึ่งนะฮะตอนนี้ผมแข่งคลาสหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมกำลังจะมาทำคลาสสองต่อนะครับผมก็คือ tier สองนั่นเองนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่มีรถ tier สองเลยนะก็กะว่าจะไปซื้อรถสักคันหนึ่งเนี่ยแล้วก็เห็นว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสนะผมก็เลยจะซื้อรถแบบวันคริสต์มาสมาเล่นสักหน่อยนะครับผมนี่คันนี้เลย Freedom Mark ทู นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท นี่มาแล้วครับผมระดับห้าดาวเชียวนะทุกคน Freedom Mark ทู นะฮะนี่เดี๋ยวมาดูรถนี้สวยไหม มาแล้วครับนี่รถใหม่ของเราครับผม ช่วงนี้วันคริสต์มาสไงเราก็เลยหารถที่เป็นวันคริสต์มาสมาเล่นนะฮะ นั่นคือรถ Freedom Mark ทู นะครับแต่งลายแบบว่า ลายเขาเรียกว่าไงอะ มีไอ้นี้ด้วยนะครับเขาเรียกว่าไงวะต้นต้นอะไรวะต้นสนเหรอต้นเขาเรียกต้นอะไรอะต้นคริสต์มาสอะเออนะฮะเป็นลายแบบว่าเท่ดีนะครับผม เฟี้ยวฟ้าวครับคันนี้ คันนี้นะครับเป็นคลาส ที สอง นะครับผมหรือว่า tier สองนั่นเองนะฮะ นี่เฟี้ยวฟ้าวคันนี้ระดับห้าดาวทีนะทุกคนจัดไปจัดไปเดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันสักนิดนึงนะครับผม อ่าอัปเกรด body ก่อนเลยนะ อัปเกรดให้มัน มีน้ำหนักลดลงนะครับผม อ่ามีน้ำหนักลดลงนะฮะแล้วก็ อัปเกรดยางครับผม จะได้เกาะถนนได้ดีขึ้นนะครับอัปเกรดไป เดี๋ยวเราอัพให้มันสักเลเวลสี่ก็ได้ หรือว่าเลเวลสามดีวะเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะเปลืองงบนะครับผมผมมีเงินอยู่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ อ่าประมาณนี้อันนี้อันนี้เกียร์นะครับผมนี่เกียร์ แล้วก็ engine นะครับผมแต่งเครื่องยนต์สักนิดนึงนะครับ นี่แต่งไป แต่งเอาสักเลเวลสามเลเวลสี่เนี่ยกำลังดีนะครับ แล้วก็ อ่ะแต่งอีกหน่อยแล้วกันให้มันเป็นเลเวลสี่เลยแล้วก็ไปแต่งเทอร์โบครับผม อ่ารับรองว่าเราชนะ เอ ไอ ขาดลอยแน่นอนนะถ้าเกิดว่าเราอัพของเยอะนะครับ โอเคอัพเทอร์โบเป็นเลเวลสี่นะครับผมแล้วก็ intake intake ก็อัพด้วยนะฮะ อัพไปอัพไป โอเคอัพอัพไปเรื่อยๆครับผม ใช้เงินเยอะพอสมควรนะฮะแล้วก็ nitro ครับผม nitro ก็อัพไปนี่ กะกะถลุงเงินให้หมดเลยเนี่ย <laughs> แต่ว่าเหลือเหลือเอาไว้ซื้อรถคันอื่นบ้างนะครับผม อ่า level up พอดีเลยนะครับเลเวลเก้าได้ถังน้ำมันมาเพิ่ม เลเวลสิบ อ่าไปเดี๋ยวเราไปแข่งทีสองกันนะครับผม เจอกับด่าน Ranger นะครับ นี่แข่งทั้งหมด เจ็ดครั้งนะครับผม มา ไหนลองดูซิ จะเจอแบบรถแรงๆสักแค่ไหนกันเชียวนะครับ รถเรานี่ก็แต่งมาพอสมควรนะบอกเลยว่าแรงแน่นอนครับ แล้วคลาสห้าดาวด้วยนะแรงแน่นอนครับผม มาครับผม พร้อมลุยพร้อมลุยผมไม่ค่อยชอบเสียงเพลงเกมนี้เลยว่ะมันดูมันมันมีอยู่แค่เพลงเดียวอะ <laughs> เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมไปปิดเสียงเพลงดีกว่า มาแล้วครับผมนี่รถเราอย่างเท่บอกก่อน ช่วงนี้วันคริสต์มาสครับผมนะเราก็หารถลายคริสต์มาสมาเล่นสักหน่อยนะฮะ มาครับ อ่ะพร้อม มาครับผม three two one ไป เก็บผมติดในโต ไปยาวไปโอ้โหดูแซง <laughs> รถโคตรแรงอะครับผม แรงจัดประหลัดบอกอะ โอ้โหเข้าเส้นชัยไปแล้วครับผม ชนะแบบขาดลอยอะโอ้โหดูอะ สิบสามกับสิบห้าวิ <laughs> โคตรแรงโคตรแรง ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมปิดเพลงก่อนป่ะ ปิดเพลงปิดเพลงปิดตรงไหนเนี่ย อ่า music off ไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเอาเพลงเราใส่เองดีกว่านะครับผมไปแข่งกันต่อแข่งกันต่อมาพร้อมลุยพร้อมลุย เจอกับใครครับคราวนี้เจอรถคันสีดำว่ะทุกคนเหมือนจะแรงไหนขอดูซิว่าแรงจริงหรือเปล่าพร้อม ไปครับไปออกตัวจังหวะนี้ แค่ออกตัวเกียร์หนึ่งก็แซงแล้วครับผม ไปครับสับสามสับสี่โอ้โหน้ำโด่งน้ำโด่ง แรงจัดแรงจัด ไปครับผมโอ้โห โคตรแรงโคตรแรง แรงจัดประหลัดบอก นี่ จัดการไปแล้วอีกหนึ่งคนนะครับผมสุดยอดสุดยอดสุดยอดในความแรงครับรถเราก็ไปหาโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมเกม Big Rig นะครับเป็นเกมเอ่อเกมฟรีนะครับผมอาจจะต้องเติมเงินสักนิดนึงนะครับเพราะว่าของในเกมนี่ เงินค่อนข้างหายากนะครับ ผมก็เติมมาหลายบาทอยู่เหมือนกันนะจะบอกว่าผมเติมซื้อรถ tier ห้ามาไว้ทุกคนแต่มันเล่นไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่ผ่าน career <laughs> โคตรฮาทุกคน อุตส่าห์เติม tier ห้ามา สรุปคือยังเล่นไม่ได้นะ ไปครับผมจังหวะนี้ครับสับสามสับสี่แล้วก็สับห้า โอ้โหสิบสามวิครับผม รถเรามันแรงเกินไปปะวะผมว่าผมอัพผมว่าผมอัพเยอะไป เออ อัพเยอะไปหน่อยว่ะผมว่าอัพสักประมาณสามอย่างละสามน่าน่าจะ สนุกอยู่นะ เขาบอกให้อัปเกรดเทอร์โบนะครับผม เฮ้ยยังยังผมว่ารถเรายังวิ่งดีอยู่ ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ อ่าต่อไปสนามที่สี่นะมันจะมีเจ็ดสนามนะครับผม career นะ ไปครับผมสนามต่อไป เจอผู้หญิงขับซะด้วยนะฮะ เฟี้ยวฟ้าวจ้าเฟี้ยวฟ้าวจ้า ผู้หญิงอาจจะขับเร็วกว่าผู้ชายเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยว <laughs> มันอยู่ที่การออกตัวกับการเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะครับผมพร้อม สี่ทุกวันไป โอเคครับผม จังหวะนี้ติดโต ไปยาวไป อายาวไปโอ้โหโคตรแรงครับผม ดูว่าแรงจัดประหลัดบอกถ้าผมไม่เปลี่ยนเกียร์จะเป็นไง โอ้โหมันเข้าเส้นชัยพอดีว่ะ เย้สิบสามจุดหกวิครับผม โอ้โหสบายสบาย เจ๊เคที่บอกรถนายแรงเกินไป <laughs> อ่ารถเราแรงเกินไปนะครับผม แบบนี้ชนะทุกสนามแน่นอนนะทุกคน นะเขาบอกว่า ให้อัปเกรด body อีกโอ้ไม่ต้องอัปเกรดแล้ว กะจะให้ถลุงตังค์ให้หมดเลยหรือไง อ่าตอนนี้ถังน้ำมันหมดพอดีเลย ดูซิได้แข่งกับใครครับ แข่งกับผู้หญิงอีกแล้วว่าทุกคน พร้อมพร้อมพร้อมผมว่ารถเรามันเป็นระดับห้าดาวอ่ะผมว่าไม่ต้องอัพเต็มก็ได้นะ ผมว่าสักอัพประมาณสามมากำลังดีไปครับเอาตัว ไปเอาตัวนี่นะตัดไป ไปครับผมจังหวะนี้ จังหวะนี้ว่าไงว่าไงสูสีสูสี สูสีครับผมสูสีครับ จังหวะนี้ยาวไปยาวไปเอ้ เกือบแพ้ว่ะ เฮ้ยรถมันแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วว่ะไปถึงรถ เอ ไอ อะนะ <laughs> เย้จัดการไปได้อีกหนึ่งคนครับผมแรงจัดแรงจัดให้ผมว่าเราต้องอัพเครื่องแล้วว่ะอัพ ต้องอัพอะไรสักอย่างอ่ะ เออเดี๋ยวผมไปอัพเกรดก่อนนะ อัพเกรดไนโตดีกว่าอ่ะเสียตังค์ไปอีกสองหมื่นนะครับ ไนโต อัพ อัพยางอ่ะอัพยาง อ่าให้มันแบบว่ายางเกาะนิดนึงนะครับผม เฮ้ยถังน้ำมันหมดทำไงอ่ะ ถังน้ำมันหมดแล้วอ่ะเติมเองทีครับผม เติมให้เต็มเลย โอเคไปฮะ พี่อันสายเติมครับผม อ่ามาเจอกับไอ้เจ๊คนนี้อีกแล้วว่ะ อ่าได้ได้เรื่อยๆอ่ะเจ๊ เจ๊มาเจ๊ก็แพ้บอกเลย ผมอัพผมอัพเครื่องมาใหม่ <laughs> บอกเลยว่าแรงมาก ไปครับผม พร้อม อีกทุกวันไป ครับเปลี่ยนเกียร์ perfect ในตัดไปครับผมในตัด perfect ครับ perfect ครับผม ยังไงครับยังไงครับเฮ้ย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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยโอ้แพ้เฉยเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหแพ้ก็เศษเสี้ยววินาทีครับ แสดงว่าไอ้คนนี้มันไปอัพรถมาแน่เลยว่ะทุกคน ผมว่าผมต้องอัพเต็มแล้วว่ะถ้าอัพไม่เต็มนี่คือไม่ชนะว่ะทุกคนนะ โอ้โหแม่งแรงจัดอัพเทอร์โบแล้วกัน อ่าอัพเทอร์โบอัพเครื่อง อ่าแล้วก็ อัพไนโตรแล้วกันดีไหม เดี๋ยวอัพแค่นี้ก่อน รู้สึกว่าจะเปลืองตังค์ว่ะ มามามา รอบนี้ผมไม่แพ้แน่นอนบอกก่อน อัพมาแรงขนาดนี้ถ้าถ้าแพ้อีกก็โอ้โหไม่ไหวว่ะ แสดงว่าเกมนี้ถ้าจะชนะนี่ต้องถลุงตังค์ค่อนข้างเยอะนะครับ มาไม่เป็นไร พี่อั๋นสายเติมอยู่แล้วพร้อม three two one ไป ออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ ไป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  อย่าไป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 โอเคนำอยู่นำอยู่นำอยู่ นำอยู่นำอยู่ ไปครับ รถซานต้าคลอสเรานำอยู่ครับผมจังหวะนี้เอ้ชนะครับผม เย้ วู้ สะใจ <laughs> อ่าจัดการไปได้อีกหนึ่งคนนะครับ อ่ามาดูคนสุดท้ายดิว่ามันจะแรงแค่ไหน ผมว่ามันน่าจะแรงเยอะอยู่นะ นี่ฮะ คนสุดท้ายคนสุดท้ายก็เป็นเด็กผู้หญิงนี่แหละนะครับผม เฮ้ยถ้าชนะได้ตั้งเท่าไหร่แสนสามเลยนะอ่ะไปดูดิ ระดับ hard ด้วยว่ะ มาครับเคียระเคียระใช่ไหมเคียร่า เดี๋ยวคนนี้ชื่อเคียร่านะครับผม เดี๋ยวจะตบเคียร่าให้ ให้อันนี้เลยนะ ให้แพ้เลยนะครับผม มาเคียร่ามาดูหน่อยสิรถแรงจริงเปล่า ไปครับผมจังหวะนี้ ไปครับติดเกียร์ไปไปไปโอ้โหเฮ้ยมันแรงจริงว่ะเฮ้ยมันแรงจริงว่ะโอ้โหโอ้โห เอ้ยแรงเกิน แรงเกินไปแล้วโอ้โห ยอมใจเลยว่ะ รถมันแรงจริงว่ะทุกคน โอ้โหผมต้องถลุงตังจริงๆว่ะทุกคนนะ ต้องต้องต้องใช้เงินถลุงเลยครับผม ไม่งั้นไม่ผ่านนะทุกคน มาอัพ body ให้เต็ม อ่าแล้วก็ไนโต ไนโตต่อไป อ่า intake อ่ะ intake อัพด้วย เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วแหละมั้ง อ่ะอัพเกียร์ด้วยอ่ะ สองหมื่นดูอ่ะ เงินมีอยู่กี่แสนนะตอนนี้หายหมดเลย <laughs> เหลือแค่เจ็ดหมื่นเองตอนเนี้ย โอ้โห อ่า level up พอดี ได้ของมานิดหน่อย มาครับผม ผมพร้อมที่จะลุยมานานแล้ว มาอย่าเคลียร์ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอยามาตั้มเดี๋ยวเจอยามาตั้มเดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะเดี๋ยวรู้เรื่อง พร้อมลุยพร้อมลุย มาครับเราต้องชนะให้ได้ three two one ไป จังหวะนี้ครับ เอาในโตไปในโตไป ในโตไปจังหวะนี้จังหวะนี้แซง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 ครับจังหวะนี้แซงครับ เอ้ยชนะเว้ย สะใจ โอ้โหรถแม่งแรงจริงว่ะ กว่าจะชนะได้นะผม ผมนี่หมดตังค์เลยอะ <laughs> หมดตังค์เลยโอ้โหตังค์ไม่เหลือเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ตอนนี้เราก็จะปลดล็อกทีสามแล้วนะครับผม นี่ฮะ ปลดล็อกทีสามแล้วโอ้โห แค่ทีสองก็ เล่นผมไปกี่แสนแล้วเนี่ย มาทีสามนี่ผมว่าน่าจะหมดเป็นล้านนะครับผม <laughs> แน่นอนนะหมดเป็นล้านแน่นอน แล้วผมไม่มีรถ tier สามด้วยต้องไปซื้อรถ tier สามก่อน tier สาม ไหนผมขอดูดิ มีรถอะไรเจ๋งๆไหม tier สามมีคันนี้ครับผมฮัมเมอร์อะไรสักอย่าง ผมเห็นมันอยู่มันมีอยู่คันหนึ่งอันเนี้ยสองร้อยแปดสิบเก้าบาท เป็นรถกวางเรนเดียร์ครับผมซื้อเลยน่าสนน่าสนรถกวางเรนเดียร์ เอาไว้แบบไปวิ่งโชว์ไงโชว์ว่าเอ้ยเราที่เป็นซานตาคลอสนะมีกวางเรนเดียร์ วิ่งนำอะไรอย่างนี้เออมาครับผม ได้มาแล้ว ได้ตังค์อีกแสนกว่าบาท ไหนขอดูยนต์โฉมหน่อยดิจะสวยไหม มาแล้วครับนี่เฮ้ยดูดิมีฟันข้างหน้าด้วยอ่ะโคตรเท่อ่ะ <laughs> โคตรเท่เลยว่ะ มีหูกวางเรนเดียร์ด้วยครับผม ไอ้ยาอย่างเท่อย่างเท่ โอ้โหคันนี้เฟี้ยวฟ้าวอ่ะทุกคน นี่ซานต้าอะไรเนี่ยเกตดอนนะครับผมซานต้าเกตดอน นี่มันรถซานต้าชัดๆแล้วข้างหลังนี่มีถุงของขวัญด้วยฮะโอ้ โอ้สุดยอดเลยนะครับผม คันนี้เฟี้ยวฟ้าวอ่ะมีรูปซานตาคลอสเนี่ยหัวซานตาคลอสกล้ามใหญ่มากครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้เป็นเป็นรูปกวางเรนเดียร์นะมีใส่ขาวกวางเรนเดียร์ด้วยนะแล้วก็ล้อติดไฟด้วยนะครับผมข้างหน้ามีฟันด้วย <laughs> ก็เท่อะทุกคน เท่จัดเท่จัด เฟี้ยวฟ้าวครับคันนี้ ไอ้ไปอัปเกรดก่อน โอ้โหเดี๋ยวอัพอัพอัพเครื่องก่อนมา อัพเครื่องให้เต็มเลยนะ อัพอัพอัพเอาให้เต็มเอาให้เต็ม เราจะอัพแบบว่า อุ๊ยเอาเอาแค่เวลสี่ก็พอเพราะว่าเดี๋ยวตังค์ไม่พอนะครับผม ตังค์เรามีค่อนข้างน้อยนะฮะ โอ้ดูสี่หมื่น โอ้นี่แปดหมื่น ตังค์หมดก่อนซะมั้งเนี่ย อ่ะอัพไปก่อน ไม่อัพมันก็ไม่ผ่านไง ใช่ไหม เออ อ่ะ อัพไปก่อนครับผม ตอนนี้เหลือร้อยเก้าสิบห้าบาท จากมีเงินเป็นล้านนะตอนนี้เหลือ เหลือแค่ไม่ ไม่กี่บาทแล้วอะ โอ้โห อะไรจะถลุงตังขนาดนี้ครับเกมนี้ เป็นเกมที่เราถลุงตังเยอะมากเลยนะครับเกมนี้ level up แล้วครับ ถังน้ำมันมาเพิ่ม ไหนขอดูดิเราเพิ่มอะไรมาบ้างนะเนี่ย อ๋อ เราสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนกรอบได้นะ เอาใส่กรอบนี้แล้วกัน เกมนี้ค่อนข้างหาตังค์ยากนะครับ บอกเลยว่าถ้าไม่เติมก็น่าจะชนะยากอยู่นะครับผม มา เดี๋ยวเราเอาเจ้ารถซานต้าคลอสของเรานะครับ ไปวิ่งกันดูนะ ดูซิว่าจะชนะเขาได้หรือเปล่านะครับ ไปเล่นโหมด career นะครับผม นะ อืม แต่ละคน น่ากลัวจริงๆ จะชนะหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเราลองดูกัน มาครับ คนแรกคือใคร ใครเอ่ย อ้าว มันขึ้นแว็บเดียว รู้สึก รู้สึกจะเป็นผู้ชายนะครับผม เราแต่งมาขนาดนี้เราสบายๆนะครับ นี่ดูเลเวลก็ต่างกันแล้วนะ ดู สี่ร้อยหกสิบห้า กับ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ผมว่าชนะสบายๆนะครับ พร้อม ที่ ทู วัน ไป เว้ย คันนี้ออกตัวยากกว่าทุกคน ไหนโตไปครับ ไปครับผม โอ้โห คันนี้ขับยากกว่าตอนเปลี่ยนเกียร์คือแบบมันน้อยมากอะทุกคน จังหวะชิปมันน้อยมากอะ โอ้โห tier สามวิ่งสิบสองวิว่ะ แรงกว่า tier สองค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ อารอน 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 อ่านว่าอารอนเปล่าวะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ชนะไปครับผม เมื่อกี้ขาดลอยนะฮะ สุดติ่งกระดิ่งไก่ มาต่อ มาต่อ เจอกับใครเนี่ย จอห์นสันเหรอ มาครับ เจอกับแพนทอมมาร์คสามนะครับผม อ๋อ จอห์นสันนะฮะ ว่าไงจอห์นสัน รถนายแรงเหรอ เจอรถเราหน่อย เจอรถเราหน่อย ไปครับผม ไหนโตไปฮะ ไหนโตไปฮะจังหวะนี้ โอ้โห โคตรแรงครับ โอ้โห นำโด่งฮะ นำโด่งเลยครับจังหวะนี้ นี่ เข้าเส้นชัยไปก่อน โคตรแรง โคตรแรง ไงจอห์นสัน <laughs> จัดการจอห์นสันไปได้แล้วครับ นี่เฟี้ยวฟ้าว มาใครอยากเจอกับผมก็เข้ามา บอกเลยเรานี่พร้อมลุยอยู่แล้วเนี่ย น่าจะแข่งได้สักประมาณ ประมาณ อ่า เนี่ย แต่คนเนี้ยอะไร ชิ ชิโคบะอะไรเนี่ย เพราะว่า รถเราเนี่ยมันไม่ได้อัพเต็มนะครับ ต้องอัพเต็มถึงจะชนะนะครับผม ก็คงคิดว่าน่า น่า น่าจะไม่ ไม่ ไม่ได้ผ่าน tier สามนะวันเนี้ย น่าจะได้ ได้ประมาณ นั่นแหละ กลางๆ tier สามนี่แหละ เพราะว่าตังค์หมดแล้วนะครับผม ขอเมียเติมตังค์อยู่ เมียบอกอย่าเติมเยอะ นี่ก็หมดไปหลายบาทแล้ว ไปครับผม ในโตไปโอ้โหไปครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เปลี่ยนเกียร์ perfect ครับโอ้โหซานตาคลอสแซงซานตาคลอสแซงแซงแซงครับผม โอ้โหแล้วซานตาคลอสเราที่มันแรงจริงอะ ดูดูฟัน <laughs> ผมชอบฟันว่ะ ฟันมันเท่ดีฮะ เรียบร้อยจัดการไปได้อีกหนึ่งคนนะผมมันมีให้แต่งสีแต่งลายอะไรด้วยนะทุกคนคันนี้แต่งไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นลายลายไอ้ลายซานตาคลอสนะครับผมแต่ถ้าเป็นรถธรรมดานี่แต่งลายได้นะไปเอารถซานตาคลอสไปแข่งต่อ อุ้ยรู้สึกว่าน้ำมันหมดนะครับผมเติมน้ำมันแป๊บอ่าน้ำมันเต็มถังแล้วตอนนี้ ว่าไง ดอนนี่ ดูนี่หรือดอนนี่วะ ดอนนี่นะครับดอนนี่ มาครับเจอกับเจ้าดอนนี่เนี่ย ขับรถอะไรมาไม่รู้นะแต่บอกเลยว่าเรา สิวๆนะ เราชนะแน่นอนครับ พร้อม มาฮะ จังหวะนี้ออกตัว perfect ครับผม perfect ครับผมเปลี่ยนเกียร์ก็ perfect ครับผมในตัดไปในตัดไป ในตัดไปจังหวะนี้แซง แซงแซงยามาตั้มแซงแซงแล้วก็เข้าเส้นชัยไปแล้วครับเรียบร้อยโอ้โห เย้ สุดยอด ชีเขาบอกบอกเฮ้ยรถนายเริ่มแรงเกินไปแล้วนะ ถึงเวลาฉันจะได้เอ่อได้ออกโรงสักทีอ่ารอบหน้าเจอชิโคบะนะครับผม ชื่ออย่างนี้นี่ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะเฮ้ยมีเงินอัพแล้วอัพ intake ก่อน สองหมื่นหกนะฮะ อัพอะไรต่อดีอะ อัพเทอร์โบดีไหม โอ้อัพเทอร์โบใช้เงินแสนนึงอะ โอ้โหแล้วผมจะเอาเงินจากไหนวะเนี่ย <laughs> มาครับเจอกับชิโคบะนะครับผม เจอกับชิโคบะสามสนามเลยนะทุกคน มาดูซิว่าเราจะสู้เขาได้ไหม ผมว่ายากว่ะทุกคน แต่ชิโคบะมันมันเป็นบอสใหญ่อะผมว่าแต่คนนี้มันต้องเอารถแรงๆมาแข่งกับเราแน่นอนนะเดี๋ยวดูเลเวลนะ ดูค่า performance point นะครับ โอ้ยสี่ร้อยหกสิบหกกับสี่ร้อยสี่สิบแปดยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังพอแข่งได้อยู่มาพร้อม ไป จังหวะนี้ในโตไปดีครับในโตไปดีครับจังหวะนี้ครับ ได้ไหมได้ไหมแซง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 แล้วแซงแล้วโอเค ชนะอยู่ วู้ แต่สนามต่อไปนี่โอกาสชนะมีน้อยนะครับ เพราะว่าตาชิคุบะต้องกลับ กลับเอารถไปอัปเกรดแน่นอนนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้เราไม่มีตังค์อัพรถแล้วนะยากนะสนามต่อไปเกมนี้นี่ถ้าจะชนะนี่มันต้องถลุงตังค์จริงๆครับผม ต้องเติมจริงๆนะถึงจะชนะนะ มาพร้อม จังหวะนี้ ไป โอเคออกตัวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปฮะ เปลี่ยนเกียร์ perfect perfect โอ้โหไม่ทันว่ะ ไม่ทันว่ะทุกคน นิดเดียวนิดเดียวเลย เอาใหม่เอาใหม่ ขอแข่งใหม่ เมื่อกี้เราออกตัวไม่ดีเว้ยทุกคน คราวนี้เราชนะแน่นอนเชื่อผม เดี๋ยวผมออกตัวให้ดีที่สุดนะครับ รับรองว่าชนะแน่นอน ดูดิ เลเวลแม่งเท่ากันเลยเว้ย ค่าดาวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ สี่ร้อยหกสิบหก เหมือนกัน โอกาสชนะมีนะ มาครับผม พร้อม ไปอุ้ยโอ้โหพุดลันว่ะ ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในโต ไปครับ ในโตไป จังหวะนี้ จังหวะนี้แซง เอ้ย ชนะเว้ย สะใจ วู้ แล้วสนามต่อไปเราจะชนะไหมเนี่ย ผมว่าโอกาสชนะ มันไม่มีเลยว่ะ <laughs> เพราะว่าตังเรา ตังเราหมดแล้วตอนนี้ อัพอะไรได้ อัพยางได้นะครับผม อัพยางหรืออัพอะไรดี อัพยางกับ body ได้นะ หรือจะอัพในโตในโตหกหมื่นนู่นน่ะ หกหมื่นเลยเหรอโอ้โหนี่ห้าหมื่นห้าหมื่นหก เทอร์โบแสนนึงอ่ะ โอ้โห เครื่องเก้าหมื่น อัพเกียร์ดีไหมโอ้โหเกียร์ไม่ไม่พออีกอ่ะ มีอัพได้สองอย่างครับ มี body กับยางนะครับผม อัพยางแล้วกันมา รอบนี้จะชนะไหม ระดับ extreme เนี่ย โอ้โห แต่ชิโคบะต้องอันนี้แน่เลยว่ะ เขาบอกว่าต้องอัปเกรดให้มากกว่านี้ก่อน <laughs> เอาไปลองก่อนเว้ย ไปลองก่อน ยังไงก็แข่งเว้ย ยังไงก็แข่งเว้ย มา พร้อมลุย พร้อมลุย จะได้ จะได้รู้ด้วยว่าตาชิโคบะเนี่ย ใช้รถเลเวลอะไรนะครับ เออ ไหนขอดูหน่อยสิ โห สี่ร้อยเก้าสิบสี่ <laughs> แข่งยังไงก็แพ้ครับผม โอ้โห ไม่ ไม่น่า ไม่น่าชนะนะฮะ แต่ลองวิ่งดู ดูซิว่าเราจะห่างกันแค่ไหน ไปครับผม perfect shift ครับ วิ่งแบบดีสุดๆอะ ไปครับผม ยาวไป โอ้โห ตามไม่ทันจริงๆนะทุกคน มันแรงมาก โอ้โห ยอมครับยอม สิบสองจุดสอง กับ สิบสองจุดสี่ นะครับ อื้อหือ เสียดายมาก สรุปวันนี้เราก็คือเคลียร์บอสใหญ่ไม่ได้นะครับ เสียดายมากเลยครับ ตังค์หมดก่อนนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร เราได้รถดีๆมาคันหนึ่งนะครับ ก็คือรถซานต้าคลอสนั่นเองนะครับ นะ เราไปแข่งแบบสนามธรรมดาก็ได้นะครับผม อย่างเช่นอันนี้ อ่า จะได้เงินเท่าไหร่เนี่ย สี่พัน กว่าบาทนะครับผม เนี่ย โห เหลือบอสตัวนี้ตัวเดียวนะครับผม คือเราต้องอัพรถให้เต็มนะฮะ เกือบชนะนะครับ เกือบชนะ ต้องอัพให้เต็ม ต้องไปเติมตังค์มาก่อนนะครับผม น่าจะต้องเติมตังค์อีกหลายบาทอยู่นะครับ ไหนขอดูตังค์ดิ โห ต้องเติม ต้องเติมอีกเป็นพันเลยอะ โห ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวครับ กว่าจะข้าม tier สามได้นะ ต่อไปต้องเป็น tier สี่แล้วก็ tier ห้าโอ้โห คิดดูว่า tier สอง tier สามยังใช้เงินขนาดนี้นะ ถ้า tier ห้านี่จะขนาดไหนนะครับ น่าจะใช้ตังค์เยอะพอสมควรนะครับผม นะ มาวันนี้ก็เล่นให้ดูเท่านี้ก่อนละกันนะครับ มันก็มีอีเวนต์อะไรต่างๆ ให้เราไปเก็บนะทุกคน เนี่ยมีอีเวนต์อะไรต่างๆ ให้เราไปเก็บนะ ก็ลองไปเก็บกันได้นะครับผม มีพวกทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ย ไปแข่งแล้วก็ได้เงินอย่างนี้ก็มีนะครับ เห็นปะได้เงินเยอะอยู่นะครับผม แข่งไปเรื่อยๆนะ น้ำมันหมดแล้วก็เติมเอานะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Big Rig นะครับ Big Rig Racing นะครับผม เกมแข่งรถบรรทุกหัวลาก drag นะฮะ และนี่ก็คือรถซานต้าคลอสนะครับ นี่มีกระเป๋าอยู่ข้างหลังด้วยโคตรเท่อะทุกคน เป็นอะไรที่เท่จัดๆนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเอง เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย